แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Cbol Channel ค่ะ วันนี้โบจะมาบอกต่อพิกัดร้านเสื้อผ้านะคะ ที่โบรู้สึกว่าเออมัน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 ถูกดีอะแล้วส่วนตัวเองอะโบเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองนะ ที่เป็นแบบเสื้อเสื้อยืดปกตินะ เดี๋ยววันนี้โบจะเอามาโชว์ดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราได้เนี่ยมันดีไหมคุ้มกับราคาไหมเออใครที่เป็นแบบเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเราอ่ะไม่ค่อยจะซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่ ร้านนี้ที่โบเพิ่งซื้อมานะคะ เป็นร้านที่อยู่ใน ไอ จี เป็นแบบเสื้อแบบเสื้อยืดแล้วก็มีเหมือนรองเท้าที่เป็นแบบรองเท้าแบรนด์อะที่เขามาส่งต่อ แต่โบก็ไม่ได้ซื้อนะหรอกนะมันก็ซื้อก็เอาแบบซื้อมาใส่เล่นๆอะประมาณสิบ สิบสองตัวสองตัว <laughs> เยอะไหมสิบสองตัวแต่นี้โบก็เพิ่งซื้อมานะ ก็คืออยากใส่เสื้อตัวใหญ่ๆรู้สึกว่ามันแบบเออสบายดีอะไรเงี้ย ตัวแรกผ่านไป ตัวที่สอง ตัวนี้ ตัวที่เขียวเมื่อกี้ เดี๋ยวโบจะลองใส่ให้ดู ยี่สิบบาทหมดเลยนะ มันก็แบบน่ารักดีนะ เอาไว้แบบใส่เล่นๆ แบรนด์นะคะ นี่ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะ สกรีนธรรมดา ตัวนี้เป็นนี่ ไปดูกันได้นะในร้านนี้อ่ะเขาว่ามันก็น่ารักดีนะเสื้อผ้า แบบซื้อมาแค่ใส่เป็นแบบเสื้อยืดอะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนเลย ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมถึงซื้อมาแต่เบอร์ใหญ่ๆ เพราะรู้สึกว่าใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วแบบมันสบาย มันถ้าไม่ใช่แบบเสื้อแฟชั่นที่เป็นแบบที่เป็นแบบปาดไหล่หรือว่าอะไรเงี้ยโบก็จะใส่แบบนี้โบรู้สึกว่ามันใส่สบายอะเออ ก็ตัวนี้ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ เป็นเสื้อสีนี้นั่นเองทำไมโบใส่เสื้อนี้แล้วโบรู้สึกว่ามันขาวจังวะ หรือว่าเป็นเพราะไฟ หรือว่าตาเรายังไงยังไงยังไง ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ เอ็ม โบรู้สึกว่าผ้าเขาก็โอเคนะ แล้วก็ประเด็นคือตอนแรกอะโบรู้สึกว่าโบอยากออกไปซื้อเองที่เป็นแบบร้านแบบขายตามตลาดตามอะไร ขี้เกียจคือประเด็นหลัก แล้วประเด็นต่อไปก็คือแบบไม่อยากออกไปข้างนอกที่แบบว่าช่วงนี้คือโบไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่ห้องแบบน่ารักน่ารักเอามาใส่เล่นๆ น่าจะเป็นเบอร์ เอ็ม ตัวนี้เหมือนป้ายมันหลุดเนาะเนี่ยเห็นไหมอืมเป็นร้านที่อยู่ใน ไอ จี นะคะ ก็ไปตามกันได้ กี่ตัวแล้วเนี่ย คือเออซื้อมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือเขาไม่ได้ออกไปเองนะ เขาก็แบบสั่งมาแล้วก็ มันก็โอเคอะเสื้อผ้ามันก็โอเค ผ้ามันก็โอเค แล้วก็เร็วด้วย ตัวนี้ก็น่ารัก เป็นแบบ <sighs> สีออกจะเป็นแบบดำก็ไม่ดำจะเทาก็ไม่เทาเราต้องเอาไปแบ่ง คนอื่นใส่มั่งแล้วนะเนี่ย มันมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย จริงๆโบอะไม่อยากซื้อเสื้อสีฟ้าเพราะอะไรรู้ปะโบรู้สึกว่าเสื้อสีฟ้ามันไม่ถูกโฉลกกับโบอะเพราะว่าโบไปดูดวงมา ว่าไหนเหมาะไม่เหมาะเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเสื้อสีฟ้ามันมันมันไม่เข้า โบพยายามนะที่จะซื้อ ให้มันแบบออกเป็นสีอื่นบ้างไม่อยากใส่แต่สีดำอะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้หมดไปแล้วนะคะ เป็นร้านที่อยู่ใน ไอ จี เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ตรงข้างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดู อันเมื่อกี้เป็นเหมือนแบบร้านก็คือแบบเป็นแบบ ขายแค่มีตัวเดียวมีตัวเดียวที่ขายได้อะ มีตัวเดียวที่ขายได้ มีแค่มีขายแค่ตัวเดียว เออเว้ยอะไร อันนี้โบแนะนำนะคะวันวันก่อนโบเคยลงสตอรี่ไปแล้วว่าให้ไปตามร้านนี้นะ ร้านนี้แม่ค้าน่ารักมาก ร้านนี้นะคะสโลแกนของเขาก็คือตัวละ ตัวละสามสิบบาทสามตัวร้อยหกตัวนะคะแถมหนึ่งตัวค่าส่งสามสิบบาทไม่บวกเพิ่มนี่เห็นไหม อย่างกับเป็นแบบคนขายเองดูไลฟ์จนแบบจำได้แม่ค้าจะปักหมุดนะคะแล้วก็โบจะบอกว่า F F แบบถ้าเน็ตไม่เร็วก็คือไม่ทันแล้วก็ไม่ได้บางทีแบบพวกเสื้อกั๊กอะไรเงี้ยเสื้อกั๊กแบบอย่างสวยเลยมือหนึ่งอ่ะ ก็คือสามสิบบาททุกอย่างสามสิบบาทหมดนะคะไหมพรมอ่ะแต่ว่า มันนุ่มมากๆเลยตอนโบมีไหมพรมอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่นุ่มขนาดนี้อันนี้คือนุ่มมากดูดิโคตรดีเลยอันนี้ตัวละสามสิบบาทอันนี้เป็นเหมือนแบบ เอี้ยมเอี้ยมกระโปรงยาวๆ ข้างล่างไปถึงตัวนี้นี่ ใส่แล้วก็ถ้าใส่ไม่ได้นะคะก็จะมี ไอ จี ที่เอาไว้ขายมือสองนะคะของโบก็ไปตามกันได้เผื่อโบจะโละหรือว่ามีใครอยากสนใจที่ซื้อตัวไหนนะคะแล้วโบไม่ค่อยใส่โบก็จะขายออกไปเลยนะคะมีเสื้อผ้าเยอะมากก่อนที่จะจบปีห้าก็น่าจะมีอีกประมาณ หลายลังตัวนี้ก็คือไปเอฟทันเขาได้ยังไงไม่รู้ก็คือมันโมโหแหละเหมือนคนที่แบบว่ากำลังถ้าเคยถ้าใครที่เคยเอฟเสื้อผ้าจะเข้าใจว่าการที่แบบโมโหอะ โมโหว่าเอ้ยทำไมเอฟไม่ได้ทีวะเอฟไม่ได้ทีวะอะตัวนี้แหละใครไม่เอาก็เอา ก็เลยกลายเป็นได้มาตัวนี้นี่แต่ว่าอันนี้คือมี detail ตรงนี้ มีแบบเข็มขัดข้างล่างอันนี้ผ้าดีมากไม่ ผ้าดีมากจริงๆ ไปซื้อเหอะ แม่ค้าน่ารัก ตัวนี้น่ารัก โคตรน่ารักเลย ยังไม่รู้นะว่าจะได้ใส่ไปไหน แต่ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นไหมพรมอีกตัวหนึ่งสีเหลือง ผ้านุ่มมาก เดี๋ยวโบจะไปลองใส่ให้ดูก่อนนะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้สำหรับใครเนี่ยที่มีร้านเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นแบบเสื้อยืดแบบนี้หรือว่าจะเป็นร้านที่แบบกางเกงทรงกระบอกอะที่เป็นแบบผ้านะไม่ใช่ผ้ายีนอะเป็นแบบผ้าก็แนะนำมาได้นะคะโบกำลังหาอยู่ที่เป็นแบบกางเกงทรงกระบอกที่เป็นแบบทรงตรงอะเออนั่นแหละโบอยากได้อยู่นะคะ พอดี อยากได้อยู่พอดีไม่ใช่อยากได้อยู่นะคะ พอดีนั่นแหละ ก็ใครที่มีนะคะร้านที่แบบราคากำลังแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็ส่งมาได้ทั้งใน ไอ จี แล้วก็ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวโบจะเข้าไปดูแล้วก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่าแชร์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะโบก็มาแชร์ร้านที่แบบว่าเออราคาถูกแล้วก็แบบดีแม่ค้าน่ารักอย่างเงี้ย ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเสื้อผ้านะคะ ก็ไปติดตามทั้งเพจแล้วก็ ไอ จี ที่โบแนะนำไปได้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว โบว่าโบเข้ากับสีนี้สุดละเสื้อ